พวกฟังนะ
เชิญครับ
มีตัวช่วย มีตัวช่วยนะเครื่องไม่มีร้อนเฮียตี อ๋อมีตัวช่วยเครื่องไม่มีร้อน มีแต้มนอกเครื่องไม่ร้อนหรอก
หนึ่งเท่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนำแล้วเพราะมันโดน
โดนโดนน้ำนะ
โดนนำไปแล้ววันนี้ดอกนี้
มันตามมามันตามวางแล้ววางห่างแล้ว ใจ ให้หนึ่ง
อ๋อแจงไม่เอาแล้วเหรอ
หนึ่งแผ่นดิน เพราะเธอไม่อยู่
เอาลองเล่นนี้ดูดิ
โอ้สวยสวยแต่แต่
ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
สวยแต่แต่
อยู่ที่คุณจะกินหรือเปล่า
กิน ผมยังไม่กินตอนนี้
ไม่กินเดี๋ยวถอนไม่กินแล้ว
พี่ต้องอีกหลายตากว่าพี่จะได้ถอน <laughs> พี่ต้องปลูกก่อนแล้วพี่ค่อยถอนนะพี่นะ
เออไม่กลัวอยู่แล้ว
พี่ต้องปลูกก่อนนะพี่ถึงค่อยถอนนะพี่นะ
ถอนได้ครับเนี่ยถอนเนี่ยมันกินเรา
ผมยื่นสูงสบายกว่าเยอะไม่ต้องกิน
มันไม่กินเราก็น่าผลแล้วเราก็ถอยมาเดี๋ยวเราไปเล่นกับมันใหม่ เดี๋ยวเรามาเซตใหม่ ไม่น่าถอนแล้วครับ
ต้องลำเลียงเข้าไปเบี้ยก็นี่ลำเลียงนี่ก็ไปตัวไปเลยนะ
ลำเลียงไม่ได้
ไม่อ่ะ
ก็ถ้าลำเลียงนี่ใช่ไหมครับ
เออ
มันจะกินนี่แล้วกินนี่
นี่ก็โอนเสริมเข้าไปเบี้ยโอนโอ้โห
ไม่ได้เพราะมันเม็ดตำเรากลับมา
เม็ดปั๊มกลับมาโอ้โห มันต้องสวนแล้ว
เหนื่อยใจเหลือเกินเออถ้าอย่างเงี้ยได้กินคนสองหนึ่งไป
เนี่ย เนี่ย ไม่ถึงอ่ะมีอะไรเปล่า ไม่ให้ขาดไม่ไร เดี๋ยวมันได้โดเม็ดที่เราซวยแล้วมันเดินคนเดียวเลย อย่างนี้มาดิ อย่างนี้ได้เลย ฝากมันไหมเฮ้ยมันมันก็โดนคนละรูกับเราพี่ตี แต่ว่า อืมได้ เม็ดตัวนี้ไม่ต้องถอยหรอก
ไม่ต้องถอยแล้วเม็ดตัวนี้เราเหมือนดันขึ้นมาเราขึ้นสวยอะไรหาโคน
มันไม่กล้ากินเราด้วยนะ
เออไม่กล้ากินกินเราโคนดันขึ้นไปโอ้โหเนี่ยจริงๆเบี้ยเบี้ยพ่วงอยู่ตลอด
เออ แต่มันจะต่างกันที่ตีตรงนี้ถ้าเมื่อกี้จานเนี่ยเบี้ยนี้มันกินออกแล้วมันเป็นรูเม็ดแม่งวิ่งเลย
เออ
จะมาเหรอมามาดิ
ก็นี่ไง
ไม่มาเราก็ไม่กลัวมันสักหน่อย
มันไม่ได้อยู่ที่ว่ากลัวไม่กลัว
ก็ดูดิมันกินเข้าไปมันกินกันหมดหรือเปล่า
นี่นี่ไง โอ้ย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 
ต่อแล้วเนี่ย ทำไม
โอ้ย
ยังไง
โอ้ย
ก็กินมาดิ
กินเสร็จแล้วก็ค่อมขึ้นมาแล้วทำไง
เกิดแล้ว อย่าอย่าไปทะเลาะกับเขา
ไม่ก็กินเสร็จแล้วก็ค่อมขึ้นมาทำไงไม่เอาเหรอ
เรากินก่อน
อย่าไปทะเลาะกับเขา
ลุกเข้าไป
หนีเข้าไป อย่าไปทะเลาะกับเขา เราอยู่ของเราดีๆอย่าไปทะเลาะกับเขา
นี่ว่ะ ลุก
อย่าไปทะเลาะกับเขา เอาไม้มาแลกคนถูกต้อง
อยู่ออมอยู่แล้ว
กินก็ต้องมากิน หรือว่ากินเข้าตรงนี้
ได้หมด
โอ้นี่มันจะกินแบบนี้
ได้หมดแต่ถ้า
หรือว่าหรือว่าต่อทิ้งตัวตัว
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้จะไปแล้ว
สองไม่มีเหรอ กินมาเสร็จแล้วกินเบี้ยไม่เอาใช่ไหม
กินเบี้ยตัวนี้ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ขาวไม่กินม้าเสร็จกินม้าเสร็จแล้วไปกินเบี้ยแล้วกินสองไม่เอาเหรอ แต่ไม่มีเสียเบี้ย
กลัวมันกลัวกลัวเราบุกเข้าไปไง
เดี๋ยวมันตัดไปแล้ว
กินเม็ดก่อนไม่ได้ กินเม็ดก่อนไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันดีกว่าเม็ดมันอีกเม็ดตัวนั้นมันขึ้นไม่ได้ไอ้ตัวนี้มันขึ้นได้ แต่ไอ้ตัวนั้นเราทำต่อได้เราซ้ำเติมมันได้
โคนเก่า
คือที่ตีเห็นเลย
เออเบี้ยตัวเก่า
ไม่
มันขึ้นมาไม่ได้
ไม่ไม่เรากินตอนนี้ก่อนถ้ามันถ้ามัน defense
มันไล่มาอยู่
ถ้ามันป้องโคนเราใช่ไหมเรากินเม็ดมันแล้วเดี๋ยวเราเอาเรือลำนี้ไปล้อมมัน พี่ตีดูดีๆไอ้ตรงไอ้โคนตำแหน่งนั้นน่ะมันใช่แก๊ปมันเห็นแล้ว ลงไปเลยใช่ไหม
โคนขึ้นไปแล้วเรือไปล็อกโอ้โหไปล็อกกินเม็ด
ม้ามันจะตวัดมานี่จับโคนแล้วปิดตาเรือมันจะทำ
แต่วัดโน่นแล้วลุกเข้าไปโน่นไงลุกเข้าไปได้
ตอนนี้ผมไม่พี่ตีจะให้มานี่ใช่ไหม
เออ
เสี่ยงพี่ตีมันมันรู้อะไรจะไปมันจะม้าเนี่ยบล็อกเรือจับนั่น แล้วเราต้องถอยกลับแต่เราทำไมเนี่ยเราล่อสดๆก่อนตัวหนึ่ง
โอ้ยม้าแรกม้าไปก่อน
อะไรนะ
ต่อม้าทิ้งก่อนไอ้ตัวนี้ฟรีไปช่างมันมันอยู่นอกเกม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินหมดเลยกินนี่ก่อน
นอกเกม
ตัวที่หนึ่งนะเดี๋ยวกินไว้ตัว
มันอยู่นอกเกม
เดี๋ยวเอานี่อีกตัวที่สอง อย่างนี้หมด
หมดสองตัวหนึ่งมา
เรากินมันหมด
เบี้ย หัวแตกเลย หมดเลยเนี่ยเอาตัวลูก
หมด อย่างนี้ชัวร์
เอาตัวเอาตัวลูกจับกินไปหมดเลย
เราล้างผลาญด้วยหมดตระกูลอ่ะ
สองสี่หกแปดเก้าสองสี่หกแปดสิบอ่าเรามีสิบเขามีเก้า
ไม่ต้องนับแล้ว นับแค่ปลงศพเหรอ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าตรงนี้ต่อเรือทิ้งไปลำก่อน
ไม่ทำอะไรได้
เพราะพี่จะมาลุกตรงนี้ต่อเรือทิ้งไปลำ
มานี่ก็
ลุกตายก่อนดิ
ก็ไปลุกหนีเรือแล้วก็กินเบี้ยเข้าไป ลุกต่อเรือกินเบี้ยขึ้นไป
พี่ตีพูดอะไรอย่างนั้นเนี่ยผมเห็นใจน้องมันเลย
จะยุ่งนะ ขาวมันจะยุ่งนะแก้จ่ายใจดีๆนะ ลุกต่อเรือเข้าไปนั่นลุกเข้าไปก่อนแล้วก็กินเบี้ยถลายขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีๆนะ
พี่ตี มาบอกแต้มนอกผมอย่างนี้ผมก็ชอบมันตี
ดีๆหน่อยนะแก้ ดีๆหน่อยโอ้นี่ขึ้นไม่ได้ตัวแข็งแรง
มันเบาเนาะ ตั้งแต่ลำดับต้องเสียงตั้งตั้งก่อน ตั้งโคนก่อน ไม่เหมือนกัน ไอ้นี่ฝากธนาคารไว้ก่อน
ตาอะไรล่ะอะไรอะไรเบี้ยเข้าไป
ต้องเรือต้องเรือ ต้องเรือต้องเรือแล้วต้องเรือ
ไหลเข้าไป
ร้อยพัน นี่นายขุนมาคุ้มเลย
ผมมาคุ้มตามเบี้ยเราลุกได้เนี่ยลุกตามเรือ คนนี้ก็ตามเรือทางนู้นก็ตาม เขาไม่ตามนี่นี่เลยนะใหญ่
ไปลำอยู่ละ
ลูก เราใช้วิธี มันถูกไม่ได้มันมันขึ้นมันขึ้นมาเยอะแล้วพี่ตีก็ตาลาย
มาก็ไล่กินก่อน
จะเปิดลุกได้ยังไงมันขึ้นมาปุ๊บมันก็ไปโดนตาเรือแล้วพี่ตี
อะไรนี่ขึ้นมาตอนนี้เร็วเรือเนี่ยเราเปิดลูกนี่กินมาเป็นเบี้ยก็ลอยฝั่งเรือ
ตั้งตั้ง
มีรถเหยียบเข้ามานี่เหรอ
เขาเราจะเปิดเรือเราอยู่ลายนี้เขาขึ้นมาลายนี้มันก็ไม่ยอมเปิดลุกแล้วพี่ตีแต่เราเราเราไล่เราไล่เราไล่
มาถึงแล้วก็ลุกกินเบี้ยไป
เริ่มก่อน
จะล่ออะไรมาเลย
โคนตัดไหนให้เที่ยง ทำอะไรไม่ได้แล้วมามาส่งเรือมามาจะมา
เฮ้ย อ้าว
ไม่พี่มีแต้ม
ไม่รู้
ใช่พี่มีแต้ม
โอ้ยไม่ได้มีแต้มเบอร์กับมอส
ไม่มอสหรอกพี่
ถอยคนลงมานั้นเป็นตามที่ถูกต้อง
มันดื้อมันดื้อ เด็กนี้มันดื้อ
แล้วก็
ที่
มันจริงมันได้หลายแบบ มาจับเพียงได้ ต้องเดิน
การจ้าง
ไหน ดีนะไม่ใช่เหรอ
ใจเย็น
ไม่มีอะไรนี่
เนี่ย
มันเอาขุนไปติดได้
ปิดก็ปิดก็ปล่อยครับ
ที่เราดึงมันเนี่ยเราทำงั้นแต่เรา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 ทำนี้ก่อนครับ
แล้วเราค่อยไล่ เออปิดแล้วเราเข้าถอยมาไล่ทีหลังนะ ติดใจเราก่อน
เราเราเราทำก่อน
ฟรีนะพี่
เอ้า
เออ ผมไม่ชอบพี่ด่าพี่
โอ้ย อ่ะตอนนี้แล้วกัน
ลุกไปชนเลย
เรือเรือกิน
เรือพี่นะมันบังตาตัวเองนี่ ม้าผมตีลูกเขาไงพี่ไปไหน
เรือกิน
ไปเรือกินได้ยังไงหมากหมากเป็นหมากบน
เอาลองทำดู ต้องกินลูก
เนี่ยหมากตาเนี่ยมันเป็นหมากบนลุก สลานเรือ
เออว่ะใช่เออสวย
ใช่ไหม สวยดิ
นี่ไง
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ย ไอ้ติดติดแต่เอาไอ้นั่นมาแก๊ปอะไรนะ
ฮะ
ไอ้